คุณผู้ชมคะสำหรับเด็กนักเรียน 3 คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ก่อนหน้านี้นะคะที่ถูกผู้ต้องหาที่มีอาการคลั่งหลอนยาจากยาเสพติดเป็นผู้ก่อเหตุยิงเตรียมจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะส่วนเหตุการณ์ที่หญิงชราวัย 81 ปีถูกคนที่อ้างว่ามึนเมาใช้มีดทำร้ายร่างกายจากด้านหลังในขณะนี้เจ้าหน้าที่เตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุพยายามฆ่าค่ะ นายอมรศักดิ์รักเกื้อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะหลังจากที่เขาถูกชาวบ้านในที่เกิดเหตุรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนายอมรศักดิ์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งนะคะใช้มีดพระไปทำร้ายนางแขมเครือวันวัย 81 ปีซึ่งกำลังทำหน้าที่อยู่ในพิธีสวดศพภายในวัดธรรมาวุฒิสรณารามในตำบลปากาสายอำเภอเหนือคลองนะคะซึ่งนางแขมก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเช่นกันญาติของนางแขมเปิดเผยว่ากำลังทำหน้าที่เป็นโฆษกนำสวดพระอภิธรรมอยู่ในศาลาวัดค่ะนายอมรศักดิ์มีอาการคล้ายกับคนเมาถือมีดพระเข้าไปตรงเข้าไปฟันที่ยายแขมไปหนึ่งครั้งนะคะจนล้มลงชาวบ้านที่อยู่ในงานเขาช่วยกันจับตัวเอาไว้นายอมรศักดิ์ก็ดิ้นจนหลุดค่ะแล้วก็จะเข้าไปทำร้ายร่างกายนางแขมซ้ำชาวบ้านก็เลยรุมประชาทัณฑ์จนบาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ พันตำรวจเอกทวีศักดิ์สุวพิษภูมิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเหนือคลองระบุว่าพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าเอาไว้ก่อนรอให้นางแขมหายดีจะเชิญตัวมาสอบปากคำรวมถึงสอบพยานแวดล้อมทั้งหมดด้วยแต่จากข้อมูลในเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเมาสุราค่ะแล้วก็มีประวัติเคยเสพยาเสพติด ต้องตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติดอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในวันเดียวกันนี้ค่ะญาติญาติเตรียมจะเผาศพนักเรียน โรงเรียนเขาพนม 3 คนที่ถูกนายธีรศักดิ์บุญเรืองก่อเหตุยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา โดยศพนายนนทพัฒน์อุดมศรีจะประกอบที่พิธีที่วัดถ้ำโกบ ที่ตำบลหน้าเขาส่วนนางสาวพัทธิราชูทองจะประกอบพิธีที่วัดพรุเตียว นางสาวณัฐนิชาพันเส้งจะประกอบพิธีที่วัดคลองเสียด ส่วนนายธีรศักดิ์เจ้าหน้าที่ได้ขออนุมัติศาลกระบี่ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ